วันนี้น้องผักบุ้งกับคุณแม่มากินข้าวที่ The View Village วันนี้น้องผักบุ้งกับคุณแม่แต่งตัวสวยไหมคะ บรรยากาศคือชิลมากสำหรับใครที่มีครอบครัวใหญ่นะคะ น้องผักบุ้งกับคุณแม่แนะนำห้องนี้เลยค่ะ กว้างและจุคนได้เยอะมาก เป็น privacy สุดๆ ห้องที่นี่มีหลายขนาดนะคะ และห้องที่ผักบุ้งอยู่ก็คือไซส์ S meeting ค่ะ ถ้าเป็นห้องไซส์ L จะรับรองลูกค้าได้ สี่สิบ คน และดูแม่เราทำหน้าสิคะทุกคน ห้องนี้นะคะเป็นห้องที่คุณแม่ปลื้มมาก เพราะคุณแม่ชอบร้องเพลง และเราก็เป็นแดนเซอร์ให้คุณแม่นะคะ เต้นมันจนสุดสนุกเฮฮา คุณแม่ถึงกับร้องแบบโอเปร่าเลยค่ะฮาเลลูยา ชอบมากเลยห้องนี้ เต้นกันจนหิวไปกินข้าวดีกว่า นี่เป็นเมนู signature ที่ผักบุ้งแนะนำนะคะ แต่ละอย่างชวนน้ำลายไหลมาก เมนูแรกเป็นเมนูขาหมูทอด The View แม่เอาไปกินคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ และซอสนี้ที่เขาให้ผักบุ้งมา ผักบุ้งชอบมาก มีรสชาตินัวๆเข้ากันสุดๆ ใครมาที่นี่ต้องลอง เมนูต่อไปเป็นเมนูปลากระพงทอดราดน้ำปลา จัดไปเลยแม่คำใหญ่ๆโอ้ยหน้าแม่ฟินมาก กุ้งเผาที่นี่ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆ มันไหลเยิ้มออกจากหัว เห็นแล้วอดใจแทบไม่ไหวเลยอุ้ยน่ากินนะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ด ป้าน้องผักบุ้งเป็นคนชอบกินกุ้งมากเลยค่ะ จัดไปคำโตๆอืมนี่เป็นเมนูปลาหมึกผัดไข่เค็มนะคะ ให้น้องผักบุ้งกินเองคงไม่ไหว เปิดตัวช่วยอีกหนึ่งคน พี่ชายน้องผักบุ้งเอง พี่ใหม่สุดหล่อหิวมาจากไหนเนี่ย เห็นพี่ใหม่กินแล้วหิวเลย หน่อไม้ฝรั่งผัดกุ้งแช่บ๊วย จัดไปคุณยายคำโตๆรสชาติเป็นยังไงบ้างคะ คุณยายบอกอร่อย ยกนิ้วให้เลยค่ะ และนี่คือเมนูห่อหมกทะเลในลูกมะพร้าวอ่อน ใส่มาในลูกมะพร้าวใหญ่มาก เมนูที่นี่บอกเลยว่าเยอะมากเลยนะคะทุกคน บางเมนูแซ่บๆน้องผักบุ้งกินไม่ได้ก็เลยให้คุณแม่กินไปก่อนนะคะ สายมันบด lover อย่างผักบุ้งพลาดไม่ได้สิ่งนี้ กินทีขนตากระพือเลย และนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูที่น้องผักบุ้งกับมาวาชอบนะคะ คือเมนูทอดมันกุ้งจิ้มน้ำจิ้มฉ่ำมาก อร่อยไม่อร่อยให้ดูหน้าพวกเราสองคนเลยนะคะ มาวากินไม่หยุดเลยค่ะจะฟินอะไรขนาดนั้น เราสองคน enjoy eating มากเลยค่ะ กินไม่คุยกับใครเลยนะคะ แต่คุยกันสองคน มาวากับผักบุ้งชอบกินมันกุ้งมาก แม่ของน้องมาวานะคะ ไม่รู้ว่าไปหิวมาจากไหนคำใหญ่เกิน ดูหน้าน่าจะฟินมาก เมื่อเรากินหัวกุ้งแล้วเราก็เลยเอาตัวให้พี่เมจิกินค่ะ กว่าจะกินทีมอแต่ลีลาอยู่นั่นแหละ บอกเลยว่าเมนูกุ้งเผาทุกคนถูกใจสุดๆ และนี่คือครอบครัวของน้องผักบุ้งเองนะคะ บรรยากาศรอบๆ ก็จะเป็นบริเวณกลางน้ำเลยค่ะ โต๊ะรับประทานอาหารมีทั้งหมด เจ็ด โซน ระหว่างกินข้าวมีลมผ่านตลอดเย็นสบายมาก หลังจากนั้นพวกเราก็ออกมาเดินเล่นชิลๆค่ะ ที่นี่มีดนตรีสดให้ฟังด้วยนะคะ นักร้องจะเริ่มร้องตั้งแต่หนึ่งทุ่มเป็นต้นไปค่ะ คุณแม่กับน้องผักบุ้งอิ่มแล้วก็มานั่งฟังเพลงกันตรงนี้ได้เลย
มันไหม
ชิลมากกับทุกคน ส่วนวิธีกลับบ้านนะคะ เราจะขับรถตุกๆกลับบ้าน แล้วไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย